ไม่ได้พิมพ์ต่อเนาะอ่านเขาอ่านไม่ได้เขาไม่ได้อ่านอ่ะ
อืม อืม อืม
สั่งของไปค่ะ
อืม
สั่งไปตอนตี 2
อืมอืม
แล้วเขาก็มาส่ง
อืมสั่งอะไร
แล้วก็ได้
สั่งอะไรไปครับพูดถึง
สั่งไข่แดงดองค่ะแล้วก็กุ้งดอง
อืม อืม แล้วไงต่อครับ
แล้วตอนมาส่งเขาก็เอาไข่แดงดองที่มันเน่า แล้วก็
อืม
สั่งกุ้งแต่ว่าได้ปลาอะไรมาก็ไม่ทราบเหมือนกันเน่าเหมือนกันค่ะ
อืม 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 ตอนนั้นรู้สึกไงครับพูดถึง
ตอนแรก งงค่ะแล้วก็รีบทักไปหาเขาเลยนะคะแต่ว่าเขาบล็อกแชทไปแล้ว
อืมอืม อืม แล้วอย่างนั้นจากนั้นเราดำเนินการต่อครับ
แล้วก็โพสต์แจ้งเตือนคนในกลุ่ม
อืม
แล้วพอมาอ่านเม้นก็มีคนโดนเหมือนกันเยอะเลยค่ะคนเดียวกัน
อืม คนเดียวกันนะ
ใช่
สั่งของนี้บ่อยป่ะครับ
บ่อยค่ะ
อืม แล้วเคยเป็นเหตุการณ์อย่างนี้ป่ะ
ไม่เคยค่ะครั้งแรก
อืมแล้วได้ไปแจ้งความอะไรป่ะครับพูดถึง
ไม่ได้แจ้งค่ะ
นี่อยากฝากเตือนอะไรเกี่ยวกับคนขายแบบนี้มั้งครับ
ก็ถ้าอยากขายได้นานๆก็อย่าทำแบบนี้เลย
อืม ตอนนั้นในนาทีนั้นที่เราสั่งเนี่ย แล้วเราได้ของนี้มา เราคิดว่าเป็นยังไงครับพูดถึง
ไม่คิดว่าเขาจะขายอย่างนี้ได้เนาะ
อืม
มันของมันเน่าอ่ะ
อืม
ไม่รู้จักรูปอ่ะ
อืมอ๋อแต่ไอ้นั่นตอนนั้นซื้อสั่งในราคาเท่าไหร่ครับพูดถึง
210 20 บาท
อืมมีอะไรบ้างครับที่สั่ง
มีกุ้งมันได้ปลาดองมาเนาะแล้วก็ไข่แดงดองแล้วก็เป็นน้ำตกแต่ว่ากินไม่ได้เหมือนกัน
อืมออกกินไม่ได้สักอย่างเลย
ใช่ใช่
อ๋อเจ้านี้เคยสั่งครั้งแรกหรือ
ค่ะครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอปกติจะสั่งเจ้าอื่น
ใช่ใช่
เราไปหาเจอได้ไงครับอย่าง
คือเรามาโพสต์บนพัทยาทอล์กเนาะ
อืม
เออแล้วเขาก็มาเม้น
อืม อ๋อแล้วเขาไม่เราก็เลยสั่งเขา
ใช่ค่ะ
อืมอ๋อจากอ๋อหลังจากเขามาส่งของเราอ่ะ เราดูของก่อนป่ะหรือให้ตังค์ก่อนแล้วค่อยดูของครับ
เราไม่ได้ดูของเนาะเพราะว่ามันมืดตอนกลางคืนอะเนาะ
อืม อืม อ๋อ
ใช่
อืมก่อนหน้านี้เคยไม่เจอเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ครับ
ไม่เคยเลยค่ะเพิ่งครั้งแรกเลย
อ๋อ อืม แล้วอย่างนี้อยากฝากเตือนคนที่ซื้อหรือทั้งคนที่ซื้อทั้งคนที่ขายอย่างนี้ให้ไงบ้างครับพูดถึง
อ๋อคนที่ซื้อก็นะขอให้ดูดีๆก่อนพอมาถึงก่อนจะจ่ายตังค์อ่ะ
อืม อืม อืม
ขอให้ดูดีๆเลยเพราะบางคนมันไว้ใจไม่ได้จริงๆ
อืม อืม
คือแม่ค้านี่ขับรถหรูมากแต่ว่า
อ๋ออ่ะขับรถอะไรมาส่งครับ
นะ อ่ารถกระบะสีขาว
อืม มาคนเดียวครับแม่ค้า
ใช่ค่ะผู้หญิงมาคนเดียว
อ๋อมาส่งเองเลย
อวบๆหน่อย
อ๋อ
จริงๆก็รู้ชื่อรู้อะไรแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ แสดงว่าหลังจากนั้นได้มีการคุยกันในเฟซใช่ไหมครับพูดถึงว่าสั่ง
ทักไปค่ะแต่ว่าไม่ตอบบล็อก
อืมบอกอืม
พอเจอเฟซส่วนตัวทักไปก็บล็อกเหมือนเดิม
พอเหมือนเดิมอ๋อ แต่เราก็คุยกันในเฟซก็คือเจ้านี้ คนอื่นก็โดนมาเยอะครับ
ใช่ใช่แล้วเพื่อนเขาเป็นคนทักมาบอกเฟซเองด้วย
อ๋อเพื่อนคนเนี้ยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เขาบอกว่าคนเนี้ยทำไปเยอะมาก
อืม
แล้วรายชื่อประจานในเพจโกงอ่ะเต็มเลยค่ะ
อืม อืม
เขาไปทั่วเลย
อืม